ระวังระวังล้มระวังล้ม พี่ระวังล้มพี่
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นนาทีชีวิตความเป็นความตายเมื่อวานนี้ค่ะหญิงสาวคนหนึ่งนะคะได้ถ่ายคลิปเอาไว้ขณะที่กำลังหลบเด็กผู้ก่อเหตุบริเวณห้องน้ำของสยามพารากอนค่ะเรียกว่าความเป็นความตายอยู่แค่เอื้อมจริงๆนะคะเพราะว่าเธอเห็นคนร้ายในระยะประชิดค่ะแล้วก็เห็นคนที่เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาทีมงานข่าวสดออนไลน์นะคะได้พูดคุยกับหญิงสาวรายนี้เดี๋ยวเราไปฟังเธอเล่าเหตุการณ์กันค่ะ
ทีนี้เขาก็กรี๊ดห้องน้ำหญิงแบบกรี๊ดแตกกับแบบก็วิ่งกันเข้าไปห้องน้ำหนูผลักประตูผลักเข้าไป ก็เข้าไปแอบในห้องน้ำนั้น แล้วระหว่างที่มิ้งแอบในห้องน้ำที่กำลังวิ่งเข้าไปนะคะยังไม่ถึงตัวประตูห้องน้ำที่มีชักโครกด้วยซ้ำเขาก็ยิงเลยปัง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 แต่ว่าณตอนนั้นเราไม่รู้แล้วว่าเขายิงไปทางไหน เขาก็ยิงปังปังปังนัดที่4ที่5ที่6มาเลยมิ้งก็เข้าไปแอบในห้องน้ำปึ๊บแล้วก็มือสั่น แล้วคือภาพที่เราเห็นคือ คนที่วิ่งออกมาไม่มีแฟนเราเลยสักคนหนึ่งแล้ว3นัดแรกที่เขายิงก็ไม่รู้ว่าเขายิงใครในห้องน้ำมิ้งก็รีบกดโทรศัพท์หาแฟนก็คือโชคดีที่แบบโทรติดแล้วเขาบอกว่าอย่าออกมาคือตอนนี้มันยิงกันเขายิงกราดกันคือห้ามออกมา มิ้งก็เลยแบบอ้าวแล้วตอนนี้แบบเป็นอะไรไหมคือเธอเป็นอะไรหรือเปล่าโดนอะไรเขาบอกไม่เป็นไรเขาไม่ได้เป็นไรเขาแอบอยู่ เสร็จปุ๊บมิ้งก็นั่งรอจนแฟนวิ่งมา พอแฟนวิ่งมาหามิ้งในห้องน้ำหญิงก็ต่างคนต่างนั่งรอตามเหตุการณ์เลยค่ะรอแบบดูสถานการณ์รอความตายอ่ะพี่ว่าง่ายคือไม่รู้ว่าจะวกกลับมาไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกไปได้เมื่อไหร่ ก็รออยู่อย่างนั้นพอออกมาได้มีพี่หน่วยแต่ละหน่วยค่ะเข้ามาช่วยคนเจ็บออกไปบ้างอะไรบ้างก็ ออกไปก็วิ่งออกถนนใหญ่เลยค่ะ วิ่งออกถนนใหญ่ไม่สนอะไรรองเท้าหลุดก็วิ่ง
คุณผู้ชมคะนอกจากตัวเธอแล้วเนี่ยแฟนหนุ่มของเธอก็ผ่านนาทีเฉียดตายเช่นกันค่ะเพราะว่าแฟนของเธอเนี่ยอยู่ในห้องน้ำเดียวกันกับคนร้ายเลยนะคะแต่ว่าโชคดีค่ะที่ผู้ชายคนนี้หลบได้ทันเราไปฟังกันค่ะ
พอมิ้งขึ้นรถแท็กซี่ได้ออกมาจากที่เกิดเหตุได้สักพักหนึ่งมิ้งก็ตั้งสติและถามแฟนว่าตอนที่เธออยู่ในห้องน้ำอ่ะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าเขาว่ายืนต่อแถวกับเด็กผู้ชายคนนี้อยู่ แต่เด็กผู้ชายคนนี้ไม่ได้เข้าห้องน้ำแบบยืนปัสสาวะค่ะแต่เขาเข้าห้องน้ำแบบที่มีชักโครกแล้วปิดประตู ซึ่งจังหวะนั้นที่เขาเข้าไปเขาไม่ได้ใส่ชุดนี้คือไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ใส่ชุดสีดำที่ก่อเหตุอะค่ะ เขาใส่อีกชุดหนึ่งที่เป็นเสื้อหนาวมีฮู้ดข้างหลัง ประมาณสีออกน้ำตาลน้ำตาล แล้วเข้าไปคงน่าจะไปประกอบอาวุธหรืออะไรสักอย่างค่ะแล้วปั้งแรกอ่ะเขาคงน่าจะยิงลงพื้นในห้องน้ำเหมือนประมาณว่าลองกระสุนลองอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทุกคนก็เลยยังไม่ได้มีอะไรแต่ว่าทุกคนตกใจเพราะเสียงมันดังมาก พอปั้งที่สองก็มีควันออกมาจากในห้องน้ำพอปั้งที่สามเขาเปิดประตูจังหวะนั้นนะคือคนตกใจแล้วเห็นอาวุธปืนมาค่ะก็เลยวิ่งหนีคราวนี้แหละเขายิงสุ่มแบบยิงไล่มาเลย แล้วแฟนหนูด้วยความที่แบบงงอะทำอะไรแต่ก็ยังยืนอยู่อย่างนั้นอะ พอ โจรคนเนี้ยเขาเห็นผู้ชายคนที่เขาล้มโดนยิงไปต่อหน้าหนูแล้วเขาล้มอะ แฟนหนูอยู่ข้างหลังเขาแต่เขาไม่น่าจะเห็นเพราะว่ามุมที่เขายืนปัสสาวะเป็นมุมอับเป็นมุมแบบมุมสุดเลยอะก็คือถ้าจะโดนก็น่าจะโดนคนอื่นก่อน เขาก็วิ่งวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำแต่พีคกว่านั้นคือห้องน้ำที่เขาไปแอบเป็นห้องน้ำที่ เขาเอาเสื้อผ้าเอากระเป๋าแล้วในกระเป๋ามีกระสุนเยอะมากๆอยู่ในนั้น แต่ว่าเขาน่าจะพกกระสุนจำนวนหนึ่งอะค่ะเหน็บไว้ที่เอวน่าจะไม่แน่ใจว่ากี่แถวน่าจะเหน็บไว้ที่เอวไว้เพื่อก่อเหตุ พอจังหวะนั้นแฟนมิ้งก็เข้าไปแอบในห้องน้ำแล้วก็รอโทรหามิ้งแล้วก็รอฟังเสียงอาวุธปืนให้พอมันไกลขึ้นก็ค่อยแบบวิ่งมาหามิ้ง ประมาณนี้ค่ะแล้วคือตอนนั้นแบบ สภาพจิตใจคือแย่มากแล้วแฟนมิ้งก็วิ่งผ่านศพของพี่ผู้ชายคนนั้น ผ่านออกมาจากห้องน้ำชายพอเข้ามาในห้องน้ำหญิงก็เจอศพของพี่ผู้หญิงน่าจะเป็นชาวต่างชาติจีนนะคะ
เธอบอกค่ะว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าวิธีการต่างๆที่ภาครัฐพยายามประชาสัมพันธ์เรื่องการเผชิญเหตุการณ์แบบนี้ก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะคะแต่ที่ต้องมีเนี่ยก็คือมาตรการตรวจอาวุธก่อนเข้าห้างที่รัดกุมเนื่องจากคนร้ายใส่ชุดมิดชิดก็ควรที่จะต้องตรวจค้นนะคะในส่วนของเรื่องเครื่องตรวจอาวุธก็ไม่ทราบว่าใช้ได้จริงหรือไม่ค่ะเธอบอกว่าควรต้องตรวจกระเป๋าอย่างที่เมื่อก่อนเคยมีด้วยค่ะก็เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะหลายสถานที่เนี่ยก็คงจะมีการตรวจอาวุธที่เข้มข้นรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของรัฐบาลเองก็คงจะต้องมีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแบบนี้ซ้ำอีกค่ะถ้าหากมีความคืบหน้านะคะข่าวสดจะรายงานให้ทราบค่ะ